เคยรู้สึกอ่อนเพลีย หน้าซีด ประจำเดือนมาไม่ปกติไหมคะ วันนี้จะพามารู้จักกับตังกุย สมุนไพรจีนที่อยู่คู่กับแพทย์แผนจีนมานานกว่า 2,000 ปีค่ะ ตังกุยมีรสหวาน เผ็ดเล็กน้อย ฤทธิ์อุ่น ช่วยบำรุงเลือด เหมาะกับผู้หญิงที่เลือดลมน้อยหรือเสียสมดุลค่ะ คุณสมบัติเด่นของตังกุยช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด บำรุงเลือด ลดอาการมือเท้าเย็น บรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน ปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยให้ผิวพรรณดูมีน้ำมีนวลค่ะ ใครที่ควรกินบ้าง คนที่มีภาวะเลือดพร่อง อ่อนเพลีย หน้าซีด ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนจะใช้ดีค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ตังกุยอาจจะทำให้ร้อนถ้าทานมากไป อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีภาวะร้อนเกินค่ะ เช่น คนที่มีสิวบ่อย ตัวร้อนบ่อย ร้อนในง่าย หรือคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ วิธีใช้นะคะ สามารถต้มเป็นชาดื่มอุ่นๆได้ หรือว่าใส่ในซุปตุ๋นค่ะ บำรุงร่างกายจากภายในได้ดีเลย อยากบำรุงเลือด ฟื้นฟูพลัง ลองให้ตังกุยเป็นตัวช่วยนะคะ ใครเคยลองกินตังกุยแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
กุยลิ้มฮึ้ง ชื่อนี้ยิ่งรู้จักยิ่งสุขภาพดีค่ะ